คนไม่ดีเขาคิดอย่างไรพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้ให้เราเป็นเครื่องสังเกตอสัตบุรุษในโลกนี้ย่อมคิดเบียดเบียนตนเองบ้างย่อมคิดเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมคิดเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้างภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลอสัตบุรุษชื่อว่าเป็นผู้มีความคิดอย่างอสัตบุรุษอสัตบุรุษเป็นผู้มีความรู้อย่างอสัตบุรุษเป็นอย่างไรเวลาเขาคิดอย่างอสัตบุรุษเขาก็จะมีความรู้แบบอสัตบุรุษด้วยอสัตบุรุษในโลกนี้ย่อมรู้เพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างรู้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างรู้เพื่อเบียดเบียนทั้งสองบ้างทั้งคือทั้งตนเองและผู้อื่นภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลอสัตบุรุษชื่อว่าเป็นผู้รู้อย่างอสัตบุรุษดังนั้นอสัตบุรุษเนี่ยความรู้ที่เพื่อเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยพวกนี้ชำนาญ กลายเป็นพวกนี้ชำนาญถ้าไปปรึกษานี่คล่องแคล่วเลยจะเบียดเบียนเขายังไงจะเบียดเบียนตนเองยังไงเนี่ยนี่คล่องแคล่วนะนี่เป็นลักษณะความรู้ของอสัตบุรุษ